โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการสมัครเปิดบัญชีกับแอป Bitkub นะครับ เพื่อ ซื้อขาย สกุลเงินดิจิตอลนะครับ เพราะว่า อนาคตโลกอนาคตกำลังมานะครับ เราต้องตามเทรนด์ให้ทันด้วยนะครับ โอเค วิธีแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะสามารถทำตามไปได้เลยนะครับ แบบง่ายๆ ช้าๆนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเราต้องเข้ามาใน ลิงก์หรือว่าเบราว์เซอร์เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราใส่ที่อยู่อีเมลนะครับ ที่เราจะต้องการสมัครนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับ ให้เรามาตั้งรหัสผ่านนะครับ ตั้งค่าให้รหัสผ่านให้มีความปลอดภัยที่สุดนะครับ ซึ่งรหัสผ่านนะครับ ต้องมีความยาวอย่างน้อย 8 ตัวอักษรนะครับ แล้วก็มีตัวเลขและตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แล้วก็รหัสยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่าน ทั้ง2รอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดสมัคร Bitkub นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากดสมัคร Bitkub แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นตกลงและเงื่อนไข แล้วก็ให้เราอ่านไป ก็ยาวอยู่นะครับ ท่านผู้ชมก็ไปอ่านเอานะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดใช้งานอีเมลนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราไปดูที่กล่องอีเมลของเรานะครับ แล้วเราก็มากดยืนยันอีเมลอยู่ในกล่องนี้นะครับ กล่องอีเมลของเรานะครับ ที่ทาง Bitkub ส่งไปให้นะครับ แล้วกดเปิดในโคมนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากดยืนยันอีเมลแล้วให้เราโหลดแอปนะครับ ซึ่งผมโหลดมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็โหลดตามได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราโหลดแอปมาแล้วนะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ เข้าสู่ระบบสมาชิก แล้วก็ใส่อีเมลที่เราได้สมัครไปในขั้นตอนแรกนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราตั้ง PIN code นะครับ 6 ตัวนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถตั้งได้เลยนะครับ เหมือนแอปธนาคารเลยครับ แล้วก็จะมีแบบ สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดข้ามไปก่อน โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีข้อตกลงและเงื่อนไขของ Bitkub นะครับ ให้เรานะครับ อ่านดูก็ได้ แล้วก็ อ่านเสร็จแล้วก็ให้กดฉันยอมรับนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เข้ามา มีบัญชีของเราในนี้แล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็คือการยืนยันตัวตนนะครับ ตอนนี้เราก็ดำเนินการมาถึง ขั้นตอนการ ยืนยันตัวตนนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ถ้ายังไม่ยืนยันตัวตนมันจะขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ สิ่งที่ต้องมีเลยก็คือบัตรประชาชนนะครับ เมื่อมีพร้อมแล้วนะครับ ก็กด ตรงสีแดงนี้ได้เลยครับ มันก็จะขึ้นมา ให้เราดำเนินการตามคิวนะครับ ก็คือกดดำเนินการต่อ ครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือให้เราใส่ข้อมูล บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษวันเดือนปีเกิดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อ ใส่ ข้อมูลพื้นฐานเสร็จนะครับ มันก็จะมี ถ้าเรากดถัดไปมันก็จะมีการ สอบถาม ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการรับความเสี่ยงของเรานะครับ แล้วก็อาชีพอะไรด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราต้องกรอกให้ ตรงกับความเป็นจริงนะครับ ซึ่งจะทำให้ ช่วยให้เราเนี่ยสามารถยืนยันตัวตนผ่านง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะขอข้ามไปนะครับ เพราะว่ามันจะลึกมากแล้วก็ มี ข้อหลายข้อครับ เพราะว่า มันต้องตรงตามความเป็นจริงของท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อยืนยันอะไรข้อมูลขั้นตอนอะไรเสร็จแล้วนะครับ รอประมาณ 15 วัน เมื่อเรา ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็มา ทำการผูกกับบัญชีธนาคารนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ผมก็ คิดว่าน่าจะเป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็คือผูกบัญชีธนาคารเพื่อซื้อขาย สินทรัพย์ดิจิตอลของเรานะครับ ก็เพื่อนๆสามารถกดเพิ่มบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆครับ ใส่ชื่อสาขาชื่อบัญชีเลขที่บัญชี แล้วก็ อัปโหลดหน้าสมุดเท่านี้นะครับ ขั้นตอนนี้จะง่ายครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ